วัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว เอ่อ อันนี้ก็มาที่เชียงใหม่ skate park ครับ ก็เปิดตัวด้วยการฟาดกันเลย ปืด ฟาดเฮ ปืด อันนี้ใช้ เอ่อ แผ่นของยาวนะครับ Kontiki แต่ว่าช่วงล่างก็จะเป็น truck Rareant gen gen แรก gen หนึ่ง สมัยผมซื้อตอนพันห้ามั้งพันห้าหรือสองพันห้าจำไม่ได้ เออ ถูกอะ truck bushing นะ ก็ตอนนี้ไอคลิปนี้มันตอนที่ผมเอา truck มาลากิของยาวไปซ่อมที่โรงกลึงของยาวสาขาคูเมือง โอ้พี่แต่แม่งบังนี่จะโดดอะให้ดูให้ดูลายแล้วเวลาถ่ายรูปก็ปรึกษาก่อนนะครับ ปรึกษาช่างกล้องก่อนว่าไปไหน อันนี้งานผมครับ ขายไปหมดแล้วสามอัน <laughs> แต่อยากโชว์ไม่เลยหรอก อยากโชว์น้องๆ รูปขวาบนก็เป็นคริปโต รูป ไอ้ขวาบนมัน เอ่อ คอนเสิร์ตแมว ไอ้ซ้ายล่างก็เป็นแบบสาวล่วงหล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอ้ซ้ายบนก็แบบว่าบ่อน้ำเลือดของคริปโตครับ คริปโตอาร์ต <laughs> ก็เข้าไปดูได้ครับ search ว่า SXSSTH ใน OpenSea หรือว่า Twitter ก็ได้ ก็จะเห็นผม add Twitter ผมหน่อย <laughs> โอเค ต่อ ก็ฟาด เออ นั่นแหละ มีอะไร จริงๆ มาเล่นตรงนี้เพื่อจะต่อท่าไปเล่นกับไอโซนลานของสเก็ตบอร์ดนะ พอดีผมมาเล่นช่วงบ่ายสาม ก็ ก็ยังไม่มีคน ก็ยังผมก็แวบแอบมาเล่นนิดนึง แป๊บเดียวแหละ เกรงใจเขา เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ลายเล่นเราคนละอย่างกันนิดหน่อย สำหรับ แต่ว่าถ้าผมเล่นโดดมันก็คล้ายๆกันแหละแหม เนี่ย ก็ back หนึ่งทีก็ลอย คืออันนี้ผมกำลังจะหาเทคนิค ว่ากระโดดลงมาแบบ เอ่อ หมุน หมุน ไอหมุน หมุนแอร์อะไร มันทำไงวะ ทำไงให้มันลงสวยอ่ะ อืม ฝ่ายที กะ กะว่าให้แบบเป็น combo ไง แต่ว่าทำไม่ได้ <laughs> ก็เลี้ยวปุ๊บ ผมชอบฟาดแบบนี้ว่ะ แม่งลอยดิ มันจะเก็บลอยข้ามกระเด็นเลยนะเห็นไหมมันจะเบาๆอ่ะ มันใช้แรงดิ สวยดิ มันต้องผ่อนแรงครับ อ่ะแล้วไปแล้ว ทำไงต่อ แบบน้องๆ ฟาดขึ้นไป เสร็จแล้ว ไปช้าๆนะ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ข้อดีของไอ้ truck bushing อ่ะ คือมันกระโดดง่ายดี มันเบาครับ น้ำด้วยน้ำหนักนะ เรื่องของน้ำหนัก แล้วก็ เอ่อ หน้ามันไม่ได้ไวขนาดนั้นอ่ะ มันเราก็รู้สึกมั่นคงมั้ง อืม เนี่ย อันนี้ก็ถ่ายไม่ถ่ายแล้วไอ้คอมโบอ่ะก็ถ่ายไปเลย วางกล้อง บางบางทีเมื่อวานเนี้ยก็จะทำดีพอมาวันเนี้ยยังก็ทำไม่ติดไม่ติดเออ มันก็แล้วแต่มันช่วงท่าไม่เสถียรอย่างที่เคยบอกอืม ก็สนุกดีครับ นี่โดดไปโดดมาอยู่ที่เดิมแหละนี่ผมทำ slow ตอนท่าพลาดแม่ผมจะมาเช็คหัวไหล่เช็คช่วงขา setting ช่วงตาให้หมดไง ว่าเออทำไมกระโดดแล้วมันพลาดเพราะอะไรนะอะไรเงี้ย เออ เหมือนเล่นพวกนี้เหมือนฝึกไว้เล่นกับอืมเผื่อเจอลานสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยจะได้เล่นกับเขาได้ขึ้นลงขึ้นเหล็ก กระโดดข้างอะไรเงี้ยครับก็จะได้สนุก อืม ฝึกช่วงช่วงบนน่ะครับช่วง ช่วงไหล่เราอะไรเงี้ย ก็เอามาลงให้ดูเพราะว่าเออจะได้ไม่ต้องดอง อืมก็เดี๋ยวคงทำบ่อยๆช่วงเนี้ย เพราะว่า จะเคลียร์เคลียร์ไฟล์ใน iPad อืม ก็ ก็ดูผมไว้ก็ดีเพราะว่า ยังไงอะ คนเก่งๆเนาะเขาก็ไม่ทำคลิปกันหรอกเขาก็ไปฝึกไปเล่นอะไรเขาขี้เกียจอะ แต่ผม มีเวลาทำได้อะไรเงี้ย เพื่อผมก็แชร์ให้เพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตดูกันเนาะ เป็นแนวทางในการเล่นอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ หรือว่าให้ดูว่าเออ บรรยากาศการเล่นของลักษณะผมก็คือเล่นสบายๆ เนี่ยเล่นได้หมดอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าต้องลำบากอะไร ก็จะได้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้เล่นเนาะ คนเก่งๆเงี้ยเก่งจริงอะแต่ว่าไม่ได้ทำช่อง YouTube ไม่ได้เผยแพร่อะไรสักเท่าไหร่คือเขาก็เล่นของเขาอะเออ แต่ว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ผมอยากมี ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอยากอยากแชร์ ช่วงเวลาการเล่นอ่ะอืมให้ทุกคน เผื่อเป็นไอเดียโอเคพูดวนสองรอบสัส ก็ประมาณนั้นก็จะมี น้องกองเชียร์ <laughs> พี่ตรงนี้ครับพี่ตรงนี้นี่ ผมก็งงดิเพราะว่าผมเล่นเวลาเราซ้อมเนาะแล้วเรา ได้ recommend คำแนะนำจากบุคคลที่สามอ่ะเขาจะมองเห็นอีกมุมหนึ่งไงเพราะเขาเห็นเหมือน
จริงๆอากาเอาหันหน้าพักตรงนี้ก่อนแล้วค่อย
เหมือนที่เราไม่เห็นอ่ะเราเห็นเราเห็นตัวเองเงี้ยเราไม่เห็นเป็นกระจกอ่ะเขาเป็นกระจกให้เราเงี้ยเออมันก็ดีไงมันก็ช่วยได้อืม แต่บางบางทีก็งง อะไรวะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นไง ผมก็เลยต้องมาเนี่ย ถ่ายอัดเก็บไว้ดูก่อน เออ จะได้มาดูเองนี่แหละ เออ จะได้มองในบุคคล มองในมุมมองบุคคลที่สามเนาะ ว่าท่าเรามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ อืม แต่มีก็ดี สนุกดี เขามาช่วยเชียร์ก็คือเขาก็หวังดีแหละ เออ ก็สนุก สุดท้ายเขาก็เชียร์จนผมทำได้นะ ก็ดีแล้ว นี้มาช้าๆหน่อย จะลองว่าช้าๆมันเป็นไงวะ อ๋อ ประมาณนี้นะ เออ เนี่ย ก็เวียงหนึ่งที ลงมาตามองลงพื้น ปึ๊บ ช่วงแผ่นมองท้ายแผ่นอะ แล้วก็หมุนอีกรอบนึง เนี่ยที่ผมตั้งเป้าไว้นะ ผมอยากลงแบบเนี้ย ลงวนกลางอากาศหนึ่งรอบ ร้อยแปดสิบหนึ่งรอบ แล้วก็หมุนตอนลงมาอีกหนึ่งรอบ เอ้ย ครึ่งรอบดิ เออ ก็อย่างละครึ่งอะแหละ เออ ผมว่ามันก็น่าจะน่าสนใจดี เนี่ย ถ้าลงสมบูรณ์ก็จะประมาณเนี้ย เออ ผมว่าแม่งสนุกดีว่ะ แล้วถ้าผมไม่กลัวในโมเมนต์ที่อยู่กลางอากาศแล้วอ่ะ มันจะช่วยให้ผมต่อยอดไปเล่นท่าอื่นที่อยู่กลางอากาศได้อีกเยอะ อืม ประมาณนะครับ อันนี้ก็คือเอา truck Rareant มาลองฟาดดูครับ รวมๆก็คือเบาอ่ะ ก็คือฟาดง่ายถ้าของผมนะ ถ้าเทียบกับ truck ยาวที่มันเด้งๆหนักๆนะ นี่คือเล่นง่ายเลย เนี่ยผมว่าถ้าเมื่อไหร่ปีหน้าผมซื้อไอ้แผ่นใหม่เนาะ ผมก็จะปลดระวางไอ้แผ่น Kontiki ตัวเนี้ย แล้วก็ใส่ truck Rareant เอามาเล่น ผมว่าโคตรดีเลย ผมชอบ truck แผ่นแผ่นของยาวนะ concave มันไม่ได้สูงมากอะ รุ่น performance นะครับ นี่ผมชอบท่านี้เว้ย back snap ฟาดปื้ม ขามันไปอยู่นู่นเลย เออ หนุกดี นี่ผมเล่นกับน้องเขาบ่อย ผมรู้ลายกัน น้องเขารู้ลายผมว่า ผมไม่ชนใครหรอก เออ ผมไม่ค่อยชนใครหรอกนะ ผมดูหมดเลย คนแม่งชอบกลัว นะ อันนี้คลิปหน้าครับ ก็จะมารีวิว Swelltech กัน ไซส์สี่สิบนิ้วเลยนะ เออ ลองเล่นแล้ว นี่ยังไม่ขอเจ้าของ เดี๋ยวต้องไปขอไอ้ไผ่กัน ว่าขอมาลงนะ แต่ก็เอามาเล่น เขาให้พี่เติร์กยืม ว่าเอาไปเลยพี่ เอาไปเล่นเลย เอาให้น้องเขาเจ็บปวดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนผมที่มี Swelltech เขาไม่ได้เล่นไง เออ ผมก็เอามาเล่นบ้าง แต่ก็เล่นถนอมถนอมแหละ ไม่ได้เล่นอะไรขนาดนั้นหรอก เกรงใจ ก็เล่นครับครับอะไรเงี้ย เพราะว่า Swelltech มันช่วยฝึกได้หลายท่า เออ มันจะไม่ระบบมันจะแบบต้องออกแบบมาให้เล่นได้ทุกส่วน เออ เนี่ยดูงานเราฟาดปืดนี่อย่างมันดูท่าเลยโคตรเลยอะท่ามันต้องออกมาเนี้ยมันถึงสวย swell นะ มันต้องแบบว่าทุ่มสุดตัวสุดใจ นี่ยังเบาๆอยู่ แต่การเหวี่ยงแม่งต้องเหวี่ยงเงี้ย สำหรับ swell นะ มันถึงจะเร้าใจ เพราะว่ามันใหญ่ด้วย นี่โดดแม่งเลย <laughs> จะ swell จะไม่มี tail อะไรผมก็โดดได้หมดแหละ บอกเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น swell tech นะ ที่ผมจะเอามาลง ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยก็ลดความจุเครื่องผมได้กึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปถ่ายอีก โอ้ย สวัสดีครับ